ราคานี้ก็มีหรอยาง Pirelli รุ่นใหม่เริ่มต้นแค่เส้นละ 2,000 กว่า ลองใช้จริงจะดีไหมนะ เชื่อว่าหลายคนนะครับคงรู้จักยางรถยนต์ยี่ห้อ Pirelli นะครับซึ่งเป็นยางที่แบรนด์รถระดับโลกหลายค่ายเนี่ยให้ความไว้วางใจนะครับติดมาจากโรงงาน ซึ่งขึ้นชื่อครับว่าเป็นยางระดับท็อปเกาะถนนสมรรถนะสูงครับในกลุ่มรถ luxury รถซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์ต่างๆนานานะครับที่หลายคนคงคุ้นชินกันดี แต่บอกว่าตอนนี้เขามีออกครับยางรุ่นใหม่มาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์รถบ้าน รถญี่ปุ่นแบบนี้ที่ราคาเข้าถึงง่ายคุ้มค่าราคาเนี่ยให้หลายคนเนี่ยได้เลือกใช้กันที่สำคัญครับราคายางเขาเนี่ยไม่แพงด้วยนะ
Pirelli เป็นบริษัทยางรถยนต์ที่ก่อตั้งขึ้นในเมืองมิลานประเทศอิตาลี หนึ่งในบริษัทยางรถยนต์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 151 ปี ที่มุ่งเน้นในการพัฒนานวัตกรรมในยางรถยนต์มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งรุ่น Cinturato ROSSO นี้ถือเป็นยางรุ่นใหม่ที่เน้นเจาะตลาดกลุ่มรถยนต์นั่ง มีให้เลือกถึง 67 ขนาด ครอบคลุมตั้งแต่ยางขอบ 15 ถึง 21 นิ้ว ความกว้างหน้ายางตั้งแต่ 165 ถึง 295 ดัชนีความเร็วของยางที่แสดงถึงความสามารถในการใช้ความเร็วสูงสุด ระดับ HVWY โดยในรุ่น Y รองรับ top speed ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเห็นได้ว่ามียางให้เลือกใช้ ตั้งแต่รถเก๋งเล็กยันรถพรีเมียมคันโตเลยทีเดียว จุดเด่นของยางรุ่นนี้อย่างแรกเลยลายยางดีไซน์โค้งและมีทรงสูง เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสกับถนนในขณะเบรกได้มากขึ้น ช่วยให้เบรกได้ดีขึ้น ร่องยางแนวตั้งส่วนกลางร่องที่ 5 และร่องรีดน้ำแนวขวางที่มีความลึกหลายระดับ ช่วยให้รีดน้ำได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงที่จะเกิดสภาวะเหินน้ำซึ่งเป็นอาการที่รถเสียอาการควบคุมเวลาขับฝ่าน้ำขังด้วยความเร็วสูงๆนั่นเอง อย่างที่ 3 ร่องดอกยางที่เชื่อมต่อกันได้เป็นอย่างดี ลดเสียงดังรบกวน และยังทำให้การขับขี่นุ่มสบายมากขึ้น และร่องดอกยางขนาดเล็กบริเวณหน้ายางและไหล่ยาง ช่วยกระจายแรงกระทำบริเวณหน้ายางให้ทั่วถึง ยืดอายุการใช้งานของยาง และแน่นอนว่าเป็นยาง Pirelli ทั้งที ดีไซน์ลายบนแก้มยางก็ทำออกมาได้สวยดูดีพรีเมียม แต่ยังคงความสปอร์ตนิดๆตามสไตล์ Pirelli match เข้ากับลายล้อแม็กได้ไม่ยากเลย
ยาง Pirelli นะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทเอเชียไทยเวนเจอร์นะครับผู้ได้สิทธิ์นำเข้าและจัดจำหน่ายยางรถยนต์ Pirelli อย่างเป็นทางการในประเทศไทย เพราะฉะนั้นใครครับจะซื้อยางรถยนต์ Pirelli ดูด้วยนะว่าใครเป็นคนนำเข้าก็เป็นเอเชียไทยเวนเจอร์นะครับเราจะมั่นใจได้ว่าได้ยางแท้ นอกจากนี้ยังมีการรับประกันจากบริษัทด้วยนะครับอย่างตัวนี้เขามีโปรโมชั่นนะรับประกันบาดบวมแตกฟรี1ปีโดยเฉพาะตอนนี้ครับก่อสร้างเยอะมากใช้ได้หายห่วงไม่ต้องกลัวเลย นอกจากนี้ครับยังมีโปรนะผ่อน 0% 10 เดือน ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนแถมผ่อนไม่มีดอกเบี้ยอีกด้วยน่าสนใจมากๆนะครับส่วนยางซีรีส์นี้ครับ Pirelli Cinturato Rosso เนี่ยพอมาใส่ในรถบ้านแบบนี้ จะดีตามสเปคที่เขาว่าไว้ไหมขับจริงแล้วจะเป็นยังไงวันนี้ที่สุดครับจะพาทุกคนไปรีวิวให้ดูกันเลย และตอนนี้ครับเราก็อยู่บนรถที่มีการเปลี่ยนนะครับเป็นยาง Pirelli Cinturato ROSSO เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ใช่รถของผมหรอกแต่เป็นรถของทีมงานนะครับสาวสุดสวยของเรานั่นเองนะครับคันนี้เป็นรถ Honda City นะครับปี 2020 ซึ่งต้องบอกว่ายางติดรถเดิมเนี่ยของรถ Eco Car กลุ่มนี้หรือว่ารถบ้านส่วนใหญ่เนี่ยสมัยนี้เขานิยมครับให้ยางที่เป็นยาง Eco มา Eco Series คืออะไรคือยางครับที่มีแรงเสียดทานต่ำเน้นครับการประหยัดพลังงานเป็นหลักนะครับแต่ก็ต้องแลกมานะกับการเกาะถนนที่น้อยลงอาจจะสู้ยางซีรีส์แบบ performance ไม่ได้นะครับก็จะมีข้อดีกันคนละแบบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ครบ 3 ปีพอดีนะครับก็เลยมีการเปลี่ยนยางครับมาเป็นรุ่นนี้นะครับผมก็ไม่จำเป็นนะว่าเราจะต้องใช้ยางเดิมเนี่ยรุ่นเดิมติดรถเสมอขอให้เป็นเนี่ยขนาดยางเท่าเดิมก็เพียงพอแล้วนะบางคนเนี่ยอยากอัปเกรดไงได้ยางรถยนต์ที่ดีขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้นก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะหรือว่าบางคนใช้ยางเก่ามากๆครับก็ควรเปลี่ยนนะมองหายางติดรถที่ดีมีคุณภาพเพราะอย่าลืมครับว่ายางรถยนต์เนี่ยเป็นสิ่งเดียวนะที่ยึดครับรถเราเอาไว้เกาะอยู่บนถนนเพราะฉะนั้นการมียางติดรถที่ดีเนี่ยก็ช่วยให้รถเนี่ยควบคุมได้มั่นใจอยู่รวมถึงเนี่ยให้ตัวรถเนี่ยมีความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากทุกคนไว้สักนิดหนึ่งนะครับจากที่เราลองเปลี่ยนมานะเป็นยางตัวนี้ครับต้องบอกว่าโหหลายอย่างดีขึ้นเยอะแน่นอนอ่ะเป็นยางใหม่มันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าคุณสมบัติสเปคของมันเนี่ยลองใช้ดูก็โอเคจริงๆนะเริ่มต้นอย่างแรกเลยดูดิบนถนนเส้นนี้นะครับมีทั้งถนนปูนเนี่ยทั้งเนี่ยถนนยางมะตอยครับทั้งสองอย่างที่เราลองดูเนี่ยมันให้ความนุ่มเงียบของยางจริงๆนะเสียงรบกวนเข้ามาโดยสารที่เป็นเสียงยางเนี่ยน้อยมากๆเลย อันนี้ถือว่าก็ตรงตามสเปคที่เขาบอกไว้นะครับรวมถึงความนุ่มนวลในการขับขี่ด้วยลองดูดิ เนี่ยเดี๋ยวผ่านคอสะพานข้างหน้านะตึกตึก เอ้ยใช้ได้ดูดิอยู่บนถนนปูนแบบนี้นะตัวรถก็ยังไม่ค่อยเด้งเลย ต้องบอกว่ามันไม่ถึงกับนุ่มย้วยนะครับมันเป็นอาการนุ่มนวลแบบ firm ๆนะเป็นอาการที่ยังให้ความมั่นใจเนี่ยในการขับขี่ได้ดีอยู่นะครับซึ่งอันนี้ถือเป็นจุดเด่นของยาง Pirelli นั่นแหละที่เขามีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับเอามาใส่ในยางรุ่นนี้ของเขาเอง เนี่ยลองดูดิใช้ได้นะครับ และอย่างเมื่อกี้ที่เราได้ลองดูนะครับการออกแบบดอกยางโครงสร้างตัวยางเนี่ยมันให้ความมั่นใจในการเบรกของตัวรถที่ดีขึ้นระยะเบรกเนี่ยสั้นลงกว่ารุ่นเดิมนะครับเราเนี่ยลองเบรกเอียดนะครับคำว่าเอียดคือแบบตบเท้าลงไปที่เบรกเนี่ยไปจนสุดเลยเพื่อรถหยุดนิ่งเนี่ยเฮ้ยยังให้ความมั่นใจได้ดีอยู่แต่จริงๆแล้วยางเนี่ยไม่มีเสียงเอียดออกมาให้เราได้ยินนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ในการเบรกได้ดีขึ้นสมกับที่เขาเนี่ยบอกเอาไว้จริงๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยการเกาะถนน หลายคนคงอยากจะรู้ใช่ไหมล่ะว่าขับแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมโชคดีนะที่เราเนี่ยมีโอกาสได้มาทดลองขับครับในหน้าฝนแบบนี้นะครับการขับบนถนนแห้งเนี่ยค่อยความมั่นใจได้ดีเกาะถนนอย่างที่บอกนะครับลองเปลี่ยน lane change เนี่ยซ้ายขวาขวามาซ้ายเนี่ยตัวยางเนี่ยก็ให้ความมั่นใจได้ดีนะครับไม่มีอาการย้วยของยางนะหรือว่าให้ความรู้สึกแบบยางจะหลุดถนนออกไปอย่างนั้นอ่ะไม่มีรวมถึงครับการขับลุยน้ำที่คันนี้มีการออกแบบดอกยางเพื่อรีดน้ำให้ดีขึ้นนะครับเราทดลองเลยแบบโหดเลยนะเอาแบบครึ่งคันซ้ายครับผ่านหลุมผ่านแอ่งน้ำครับครึ่งคันขวาถนนแห้ง ตัวรถเนี่ยก็ยังให้ความมั่นใจกับการบังคับควบคุมนะครับพวงมาลัยเนี่ยแทบไม่สะบัดเลยอาการเหินน้ำเนี่ยแทบไม่มีให้เห็นเลยอันนี้แหละครับที่บอกว่าการเลือกใช้ยางที่ดีเนี่ยนอกเหนือครับความมั่นใจในการขับขี่ที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยยังเพิ่มความปลอดภัยด้วยนะโดยเฉพาะเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบบางทีเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราบังคับควบคุมไม่ได้จริงๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าตัวยางครับมีการออกแบบเพื่อมีความคงทนทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้เราเนี่ยมั่นใจได้ในระยะยาวนะอันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยที่เราได้ทดลองกับยางเจ้านี้ Pirelli ครับ Cinturato ROSSO เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ อันเน่และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนครับมารีวิวยางรุ่นใหม่นะครับกับ Pirelli Cinturato ROSSO ต้องบอกว่าเป็นยางรุ่นใหม่ที่ทำออกมานะครับเพื่อตอบโจทย์รถบ้านในราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับเริ่มต้นแค่เส้นละ 2,000 กว่าบาทแค่นั้นเองมาพร้อมกับสเปคของตัวยางเนี่ยที่คุ้มค่าราคานะไม่ธรรมดาเลยครับผมทั้งการออกแบบครับตัวยางเนี่ยและร่องดอกยางต่างๆนานาเนี่ยเพื่อให้มันเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับทั้งพื้นเปียกและพื้นแห้งนุ่มเงียบนุ่มสบายในการขับขี่รวมถึงครับระยะเบรกที่สั้นลงดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมและความทนทานของตัวยางครับที่ใช้ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับใครสนใจก็สามารถสอบถามได้นะที่ร้านยางใกล้บ้านคุณหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับได้ที่ Facebook Pirelli Authorized Distributor by ATV Thailand อย่าลืมนะซื้อยาง Pirelli ครับต้องซื้อกับ Asia Thai Venture ผู้นำเข้าและจำหน่ายยางรถยนต์ Pirelli อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับที่เขาเนี่ยกล้ารับประกันนะครับผมบาดบวมแตกฟรี 1 ปีนะหรือ 25,000 กิโลเมตรรวมถึงโปรครับแรงนะผ่อน 0% นานสูงสุดถึง 10 เดือนถือเป็นยางครับที่คุณภาพดีคุ้มค่าราคาใครสนใจครับก็ไปดูได้นะเรียกว่าช่วงนี้เนี่ยใครกำลังมองหายางติดรถยนต์เปลี่ยนชุดใหม่อยู่ตัวนี้ถือเป็นหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับและอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับที่สุดด้วยวันนี้ผมออฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายมา ไปซิ่งต่อไหนดีล่ะเนี่ย